ใช่ไหมคะ13กุมภาพันธ์69ก็คือใบอนุญ,ญาตทำงานจะหมดทีนี้พอจะหมดเสร็จปั๊บเนี่ยปกติมติครมอเขาจะต้องมีการออกมาเพื่อที่จะให้แรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นพามา่าเมียนมาเนาะลาวเวียดนาม <คำ S 2> แล้วก็<า>กัมพูชาปกติจะเป็น4สัญชาติเนี้ยให้ตอบใบอนุญาตส่วนใหญ่จะหมดพร้อมกันก็คือ13กุมภาพันธ์69แต่ปรากฏว่าตามมติคณะรัฐมนตรีลงประกาศก็คือวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมาประกาศระงับนะคะ การต่อใบอนุญ,ญาตทํางานของแรงงานสัญชาติกัมพูชา,ชาแต่มีเหตุผลนะเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือเขาบอกว่าครมเนี่ยมีมติก็คือ,อก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอนุญาตให้ต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานเมียนมาลาวแล้วก็เวียดน,นามต่อเนื่องออกไปจนถึงปี2571แต่ว่าไม่รวมแรงงานสัญชาติกัมพูชาโดยเฉพาะกลุ่มที่ใบอนุญาตเดิมหมดอายุในช่วงกุมภาพันธ์2568 ซึ่งคุณอนุทินชาญวิรกูลมีการสั่งระงับการลงนามในการประกาศผ่อนผันเป็นการเฉพาะนะคะเหตุผลสําคัญที่รัฐบาลต้องชะลอการต่อใบอนุญาตแรงงานกัมพูชาเนี่ยเนื่องมาจากปัญหาด้านความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบตัวตนหลังจากพบว่าแรงงานกัมพูชากว่าแสนคนที่ใบอนุญาตหมดอายุไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถระบุตัวตนหรือว่าที่อยู่ชัดเจนได้นะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยภายในประเทศแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่ออาชญากรรมข้ามชาติด,ด้วย รัฐบาลเองเขาก็เลยมีแนวทางอย่างนี้เป็นการยกระดับการคัดกรองข้อมูลแรงงานต่างด้าวแบบเข้มงวดไปเลยทีนี้ผลกระทบต่อแรงงานต่างด้ากก็คือกลุ่มที่กำหนดวันทำงานมาสุดท้ายคือ13กุมภาพันธ์2569ที่จะถึงเนี่ยถ้ายังไม่มีประกาศผ่อนผันฉบับใหม่ออกมาก่อนถึงกำหนดวันนั้นสิทธิในการทำงานจะสิ้นสุดลงทันทีแล้วคุณ ต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาโดยไม่สามารถอยู่ทํางานต่อได้โดยอัตโนมัติไปเลยนะคะทีนี้กระทรวงแรงงานเองเขาก็ต้องมีการไปเตือนทางฝั่งนายจ้างบ้างต้องตรวจสอบสถานะใบอนุญาตทำงานของลูกจ้างกัมพูชาแบบละเอียดด้วยถ้าพบว่าไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผันตามประกาศอื่นนายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้งจำน่ายลูกจ้างออกจากระบบของกรมจัดหางานภายใน15วันไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเข้าข่ายกระทำผิด กฎหมายว่าด้วยการจ้างแรงงานต่างด้าวซึ่งนโยบายเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะหลังจากตรวจสอบความมั่นคงเสร็จแล้วก็ต้องรอดูล่ะไปจนถึง13กุมภาพันธ์สองพออยะว่าจะอย่างไรลาวอย่างที่อื่นอย่างจ้างได้เหมือนเดิมนี่เขาต่อกันไปหมดแล้วต่อกันไปกหมดแล้วอย่างเนี้ยของของเมียนมาลาวเวียดนามเนี่ยต่อกันไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วได้ใบอนุญาตทำงานข้ามปะเทศปีอื่นนู่นแล้วถึงเจ็ดหนึ่งแล้วค่ะเพราะอย่างบ้านเราก็ต้องต่อเพราะจานี้ ต่อมาสวัสดิภาพดีกว่านะการที่ทำใบต่อแรงงานให้กับชาวต่างชาติเขารักษาพยาบาลมันเห็นเขาเเรื่องนีเขามีประการเขาเขาได้รักษาโรงพยาบาลนะหมายถึงว่าถ้ามันจําเป็นว่าคือเอาง่ายถ้าสมมติเราไม่ทําใบอนุญาตทํางานเนี่ยเขาโดนจับปุ๊บเข้าคุกนะ เข้าคุกแล้วก็โดนจับตัวส่งนอกประเทศปกติใ,ในจ้างก็ต้องเสียค่าปรับด้วยถ้าเกิดคุณรับแรงงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานซึ่งอันนี้ราคาที่ต่อต่อเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นไม่ใช่ใชเป็นพันนะแองจี้หลักหมื่นนะแต่หลักหมื่นนี้ยมันก็จะมีค่าประกันในสองปีอะค่ะคือในหมื่นหมื่นกว่าด้วยแล้วแต่ว่าเครือข่ายในการที่ไปต่อ เท่าไรแต่ว่าปกติแรงงานต่างด้าวที่เขาจะต่อบริการทํางานได้เนี่ยเขาต้องซื้อประกันมันจะมีประกันแบบว่า6เดือนบังคับเลยว่าคุณต้องต่อพร้อมกับการซื้อประกันด้วยอ,อย่างนี้เป็นต้นเอาเอาป็นว่าสม,มมติถ้าเกิดว่าก็เ,าเป็นการป้องก,กันไหมคะสมมติว่าตอนนี้ก็คือสมมติถ้าเกิดเราเห็นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แต่สิบสามไปต้นไปถ้าเกิดเรายังเห็นคนที่ก็ต้องไปดูว่าเขามีใบอนุญาตาทำงานของปีไหนหมดหรือยังสมมติถ้าเกิดตอนนี้ทุกทุกปีหมดละไม่ว่าจะจดจดปีไหนมาเท่ากับว่า สิบสามกุมภาพันธะ์ถ้าเราเห็นอะเพื่อนบ้านชาวกมูชัยังเดินเต EM ็มต,ตลาดอยู่ใช่ว่าอาจจะอยู่ด้วยไม่ถูกต้องไม่รู้เลยก็ ork, ต้องเช็คเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ใบอนุญาตทํางานกันมาก่อนหน้านี้แล้วไงดังนั้นพอคุณสิ้นสุดเนี่ยกุมภาพันธ์ที่กาลังจะถึงนี้ก็ต้องไปดูว่ามติครมจะมีการอนุญาตให้คุณต่อ,ตอใบอนุญาตทํางานหรือเปล่าถ้าเขาไม่ให้ต่อก็แสดงว่าคุณก็ต้องเดินทางกลับมันอัตโนมัติเลยไอ้บ้านบ้านแม่แม่บ้านมีด้วยเหรอแม่ก็าเพ่ามีแต่พ่อแม่ไง ต่อ,ตอพม่ก็ต้องทําแต่ตอนนี้พม่ไม่มีปัญหาใช่ไหมมาจากกระเหลี่ยงมาจากพม่อะไรงเงี้ยมันก็ต้องต่อไปก็ต้องต่อกันหมดนะใช่เนาะเพราะมีบางพื้นที่ที่บางคนเขาไม่ต่อเนี่ยบางที่ตามตลาดอย่างที่แองจี้พูดไปเนี่ยก่อนหน้านี้มีตลาดคลองเตยก็เรียกว่า กระทรวงแรงงานเขาลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปตามเช็คเลยว่ามีแรงงานจากสัญชาติไหนบ้างพอไม่มีใบอนุญาตทำงานก็โดนปรับนะฮูแล้วปรับที่แพงมากในจ้างจ่ายกันบานตะไทยค่ะเป็นหมื่นนะครั้งละหลายหมื่นด้วยบางทีใช่โอ้ยเขาปรับหลายเท่าไหมจ้างก็โดนลูกจ้างก็โดนด้วยต้องโดนสองเท่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงด้วยไงคะอันนี้ชัดนะพอได้ความที่ช่วงหลังเนี่ยมีแรงงานกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านี้ หลังจากที่มีการประทะกันตั้งแต่รอบกรกฎาเนี่ยบางคนเขาก็มีการเดินทางกลับกันไปแล้วใช่ไหมดังนั้นมันไม่สามารถระบุตัวตนและที่อยู่ที่ชัดเจนได้จริงๆถามว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยไหมอันนี้ก็ใช่จริงๆเลยชัดเจนนะคะทุกครั้งในการตอบไปได้ทํางานเขาจะต้องระบุเลยว่าคุณทํางานน่ยหลักแหล่งคุณอยู่ที่ไหนทํางานกับบริษัทอะไรและที่พักคุณอยู่ที่ไหนมันต้องมีการบอกชัดเจนแต่ถ้าอย่างเงี้ยบางทีเขากําลังจะกลับประเทศละไม่รู้ช่วงไหนจะกลับ ไม่รู้ช่วงไหนจะมาอย่างเงี้ยมันก็อันตรายอันนี้ที่ตรวจสอบแล้วเขาบอกมีเป็นแสนคนที่จะหมดอายุแต่ว่าก็ต้องมีคนกัมพูชาอยู่ในบ้านเราก็น่าจะเกินเยอะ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 กว่าเยอะกว่านี้หลายแสนใช่ก็ว่าหลายแสนต้องดูว่าใบอนุญางทงานเขาอยู่ในกลุ่มไหนบางทีมันมีหลายกลุ่มเพราะเมื่อก่อนคนงานก่อสร้างอะพวกใช้งานก่อสร้างอะกัมพูชาทั้งนั้นแหละใตรงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนไปกันเดี๋ยวเรามีแคมเปญโตโยต้าอาริาโตโปรเจก